อะไรจะบอกแหละ รัก GENT รักเจนนะ
อันนี้จ่ายไปเยอะจ่ายไปเยอะ
นี่จ่ายไปเยอะเลย คือกลับไปทริปนี้ไม่มีกำไรเหลือ นะไม่ต้องหมุนบริษัทกัน อ่ะโอเคมา
เอาใครก่อน
ให้ความคิดเห็นกับพี่ๆหน่อย ว่าการมาครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเค
อ่ะ
มิกิมาอ้าว
นี่เริ่มอันนี
นี่พี่แบงค์อยู่นี่เลยอ่ะ
้คือ
มิกิมาสองรอบแล
ตัวท็อปของเราแล้วตัว้ท็
ว
ตัวท็อป
อปของเรา
รอบแรกมาก็ รู้สึกโอเคนะ รอบสองมาก็ไม่ต่างกันเหมือนเดิมไม่ต่างกันแต่เรื่องสถานที่โอเค ชอบเลยอะ
ชอบเลย
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ชอบเลย เยี่ยมเลยใช่ไหม
ตอนนี้ตังค์เหลืออยู่50
เอามา
ดอล
ไม่น้องจะบอกว่าน้องโตเป็นสาวแล้ว ระยะเวลา6 เดือนเปลี่ยนไปได้เยอะ
เอามา
แล้วก็
ว่าต่อ
มาครั้งที่สองเอ้ย มาครั้งแรก ได้ข้อคิดจากพี่แบงค์ไป
ครับ
มาครั้งที่สองได้ข้อคิดจากพี่ตึกกับพี่แบงค์
เป็น2เท่าละ
จุดต้อง
เดี๋ยวมาครั้งที่3คนนี้ตัวสูงปี๊ดเลย คือได้ไปเยอะ
มาครั้งที่สามมันจะสูงเท่าไหร่คะ
<laughs> นี่โตขึ้นเยอะนะ โตขึ้นเยอะ
ขอบคุณครับ
เอามาว่ากันต่อ โอ้นี่น้องสาวสุดสวยเลยล่ะ
มา มานี่มานี่ซาระมานี่ซาระมานี่
เอามิกกี้มาแล้ว มานี่เลย มานี่เลย
อ่ะอยู่กับพี่อยู่กับพี่
วันนี้ต้องพูดละอ่ะ อยู่ด้วยกันรู้สึกไงบ้างครับ
โอเค
มีความสุขกับการมาครั้งนี้ไหม
มีค่ะ
มีนี่ยังไงบ้างไหนอธิบายหน่อย
ตอบอันนี้ตอบไม่ได้
พักสบาย
ซึ้งซึ้งจะร้องไห้อีกแล้วเด้อ
พี่พี่ให้ความรักเพียงพอหรือเปล่า
รักรัก
ค่ะ
นั่น
รักรัก
นะ
รักเกิน
เกินนะ โอเคมาน้องต้นน้ำมานี่เลย
นะ
บัดเดี๋ยวนี้เลย เอาเป็น
อะไร
character ของตัวเอง
ไม่เอา
นี่นี่
นี่นี่อ่ะนี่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 เอานี่นี่
นี่นี่
นี่คืออะไร
อ่ะ ต้นน้ำรู้สึกยังไงกับการมาครั้งนี้ครับ
เฉยๆ
เอ้ยใช่เลยเดี๋ยวต้นน้ำใช่ใช่
สนุกแค่คืนนี้สนุกแค่คืนนี้
คืนนี้ใช่ไหม
คืนเดียว
โอ้นี่ใช่เลยต้นน้ำนี่ตัวจริงเลย
เพราะมันได้เล่นไฟใช่ไหมคืนนี้เล่นไพ่
ไม่ใช่ วันนี้ได้เล่น
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเคอย่าพึ่งมานี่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 ก่อนเอาถ้วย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 
เอามานี่น้องเบลน้องเบลน้องเบล
ทำเป็นไหมเนี่ยรับถ้วยรับถ้วย
สนุกไหม
ทำเป็นไหมเอ้ยเอาไปเลยกูให้
ไหนไหน
เอาไปเลย
บอกหน่อยว่า
ไม่รับอี
โจโจ
พูดก่อนพูดก่อนเร็วๆพูดพูดพูด
ให้น้องเบลก่อนน้องเบลก่อน มีอะไรที่พี่ต้องปรับปรุงไหม
คือว่า อยากให้มี3 อาทิตย์
อยากมี 3 อาทิตย์
อยากให้เป็น 3 อาทิตย์
โอเคงั้นเดี๋ยวอยู่ต่อกับพี่อีก1 อาทิตย์ให้พี่ตึกพาที่
ครับ
เอาดีเอาเลยเอาเลย
เหลือกลับ
เดี๋ยวรบกวนขึ้นไปบนห้องนะ ไม่ต้องจัดนะเทออกมากระเป๋าอ่ะนะครับ แล้วเอาถุงนะใส่ตัวที่ยังไม่ได้ซักนะครับ เดี๋ยวเราจะซักให้พรุ่งนี้นะ มามีโจ้อ่ะมีโจ้อ่ะ โอเคเข้าใจขอบคุณครับ
<laughs> ยังยัง
เอายังเอาขอโทษทีจ้ะ อู้มันซึ้งมากเลยมีโจ้ขอบคุณจริงๆ
เอ้มาเร็ว มาเร็ว
ยัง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 
ทีนึง อ๋อยังนะยัง
รอบที่สองแล้วรอบที่
เอ๊ะ
มา
สอง
โอเค มีโจ้ดูทานอ่อนนะ มาว่าต่อ โอเคพี่ไม่กวนแล้วอ่ะ
พูดอะไรอ่ะ
พอดีน้อง
พูดอะไร
รู้สึกยังไงบ้างกับเจน
สนุกแต่น่าจะให้มี1 เดือนเลย
1 เดือนนะ
อันนั้นขอ3ที่อันนี้ขอ1 เดือนละ
ครับ1 เดือนนะฮะเราจะนำไปปรับปรุงนะแต่พี่พยายามจะเดี๋ยวเอาพี่แบงค์ออกไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ทำเอง
สิ่งที่คนปรับปรุงคือเอาพี่อุ๋มกับพี่ปิ่นมาบ้างสิ
ได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้น้องมินนี่มาครับ
มินนี่มาแล้วมานี่
พี่เป็นบุคคลธรรมดาครับไม่ใช่ผีครับวิ่งเหมือนผีเลย โอเคครับ แล้วรายการเราก็มาพบกับน้องมินนี่
ก็1 เดือนก็โอเคนะนี่มันเช้าเร็วไปหน่อยนึง
เร็วไปหน่อยนึงเหรอ
วันแรกยังเหมือนกับเมื่อวานนี้อยู่เลยอ่ะ
เร็วใช่ไหมเร็วหรือเงินหมด คือมันคล้ายกันมากเลยนะการมาแล้วแบบเหงาเหงาแล้วมันเร็วแล้วก็เงินหมดเนี่ย
เงินหมดจริงอ่ะ
เงินหมดจริงนะช้อปปิ้งไปเยอะไหม
ไม่เยอะ
เหนื่อยไหมกับการมาเรียนครับ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะ
เที่ยว
สนุกนะ นะโอเคไปตามไป อุ้ย
เห็นหน้าพวกเราอีกแล้ว
มากันอีกแล้วน่ะเอาขอสักนิดนึงน้องหยกเป็นยังไงบ้าง
ก็สบายอะค่ะ
สนุกเปล่ามา
มากเลยอ่ะ
มากเลยนะ
ไปยูนิเวอร์แซล
โอ้โหเยี่ยม <coughs> คือสนุกเพราะว่ามันที่สวนสนุกใช่ไหมไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เลยใช่ปะ
เกี่ยวพี่น่ารักอ่ะ
แซวเล่นขอบคุณครับขอบคุณมาก เดี๋ยววันหลัง
ขอบคุณพี่
วันหลังก็ต้อง
ทุกคนเลยกับพี่ทุกคนที่มาค่ายเลย
ครับ
อยากบอกว่าน่ารักอ่ะทุกคนเลย
ขอบคุณครับเยี่ยมเลยครับ ทานอะไรยัง เอาไป ไปหาอะไรทานก่อนพี่ๆผู้ชายเขาจัดการเนี่ยขอบคุณครับ
ถ่ายวิดีโอเสร็จ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อี
นั่นไง
Don't forget forgotten นะ พี่อุ๋มพี่ปี
โอเคจัดไปพี่อุ๋มพี่ปิ่น
ไม่ขึ้นที่ forget ด้วยมัน forgot ก่อน
forgot ทันทีเลยครับคือเป็นการบ่งบอกเลยว่าสถานที่ที่เราจัดหามาให้เรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นเรื่อง grammar
ภาษาอังกฤษ
แกมแน่นมาก
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ
น้องต้นน้ำกำลังรอการจุดอะไรครับนั่นไงนั่นไงตั้งแต่เด็กเลยนะแหมไฟเย็นไปเร็วไปให้พี่แบงค์จุดให้ไป
ไม่
โอ้โหท่านี้ต้องขอเลยครับ
เต้ไม่
คุณอานนท์ครับ ท่ากินนี่ใช้ได้เลยฮะ
อะไรอ่ะไม่ได้ติดไฟ
ผมจุด